สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้าวันนี้จอยก็มีแนวทางลาวพัฒนาสูตร2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวจ้าวันที่8เดือน4 2565มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปวันที่6จ้าเดือน4กับแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้าจอยให้เด่น0 3 6รูดอยู่ที่3แล้วก็6เนาะจ้าผลสรุป6ตัวจ้าออก9 7 3 1 2 4จ้า2ตัวล่างชุด6ตัว9 7รูดไปเนาะจ้า2ตัวล่าง3 1 3 1รูดไปเนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้าจับคู่รูดไปจ้าเด่น3มา รูด3มา สายรูดสายวิ่งของเขาเข่าตรงๆเนาะจ้า3 1จ้า2ตัวล่าง บนจ้า1 2 4รูดไปเนาะจ้าบนเนาะจ้าส่วนสุด3ตัวก็รูดไปเนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้า73เนาะจ้าก็เป็นบางเว็บบางพื้นที่ก็สิบ่คือกันเนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้า3773เนาะจ้าจอยเข่า2ตัวล่างชุด5ตัวเนาะจ้าสำหรับบางเว็บบางพื้นที่ก็สิบ่คือกันเนาะจ้ายินดีกับพี่ๆ FC ที่ตามแนวทางลาวพัฒนาวันที่6เนาะจ้าเดือน4เข้า เด่น3รูด3เนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเข่าตรงๆเนาะจ้า2ตัวล่าง3 1เนาะจ้าออกตัวเดิมเลยจ้าคำเตือนจ้าคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับวันที่8เดือน4จ้ากับแนวทางลาวพัฒนาชุด2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวจ้าวันนี้เด่น9 6 2จ้าเด่น9 6 2รูดอยู่ที่2 6จ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าถ้ามักเก้าสอบเก้าก็สามารถนำเก้าไปรูดได้เนาะจ้า92 93 94 96 20 23 24 26 26 60 61 64 65กันจ้ากันจอยให้95 63 25 3ตัวจ้า3ตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจคอยตามเนาะจ้า3ตัวมี9 2 5 6 2 4 2 9 6 4 2 3จ้า ตัวเน้นตัวที่จอยชอบจ้า92 96 23 25อยู่ในชุดกันจ้า64 60มัก2หาสอบ2หาแต่ว่าเอามาอยู่ในชุดกันเนาะจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะบางครั้งกว่าจะเข้ามากบางครั้งกว่าจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าสุดท้ายจ้าขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า